หัว
มันบ่มีน้ำไหมถ้ามีน้ำมันจะเต็มหมดเลยนี่
แม่นแล้วเนาะ
เนาะ อันนี้แม่นหมดเลยก็เนี่ยลุงจิตปลูกบ่ได้ปลูกสักแล้วแหละ
บ่ได้ปลูกสักกำ
เออหน้ามันขาดให้ก่อน
น้ำ
สวัสดีพี่ๆเกษตรกรและทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ นี่คือแปลงผักของลุงจิต เกษตรกรที่ใช้ฮิวมัสล้านปีอินทรีย์แม่เมาะของเราในการบำรุงดินค่ะ ลักษณะดินของคุณลุงมีความแข็งเหนียวเนื่องจากเป็นดินนาเดิมนะคะ คุณลุงทดลองใช้โดยการใช้ฮิวมัสผสมกับมูลวัวอัตรา1ต่อ1โรยบริเวณดินที่จะปลูก จากนั้นคลุกเคล้ากับดินให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ 5 วันค่ะ หลังจากนั้นหว่านเมล็ดผักรดน้ำให้ชุ่มค่ะ ผลที่ได้ออกมาผักสวยงามตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะ
Wow!
พี่ๆท่านใดสนใจฮิวมัสล้านปีอินทรีย์แม่เมาะของเราในการบำรุงดิน เพื่อให้ผักสวยงามแบบนี้นะคะ 1 กระสอบมดก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ เปิดใจติดต่อสั่งซื้อตามเบอร์โทรที่มดให้ไว้ได้เลยจ้า